สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็ได้พาพี่น้องมาชมสวนไร่มันสำปะหลังอีกคือเก่านะคะพี่น้อง พร้อมนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องนำนะคะ มาดูวิธีการกำจัดวัชพืชในไร่มันสำปะหลังนะคะ วิธีการดูแลบ่ให้วัชพืชของเฮาเนี่ยปกคลุมไร่มันสำปะหลังของเรานะคะ วิธีการปลูกมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตสูงนะคะพี่น้องมันก็จะมีบอก เอ่อเราก็ต้องรู้เคล็ดลับ เวลาเราจะปลูกมันสำปะหลังนะคะ ก่อนปลูกเราก็ต้องไถพรวนดินให้ดินที่เป็นดินที่เป็นละเอียดก่อนค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดดินไถบ่ละเอียดก็มันจะเฮ็ดให้รากของมันสำปะหลังของเราเนี่ย ขยายตัวบ่ดีนะคะ แปลงมันสำปะหลังตัวนี้ จะบ่มีวัชพืชค่ะ ดูแลสะอาดตานะคะพี่น้อง เพราะว่าเราจะควบคุมได้นะคะ วันนี้ก็มาบอกวิธีการดูแลมันสำปะหลังก่อนที่มันสำปะหลังจะได้เก็บเกี่ยวนะคะ รุ่นอายุได้ประมาณสองเดือนขึ้นไปค่ะ มันสำปะหลังตัวนี้อายุประมาณสองเดือนละค่ะพี่น้อง เป็นมันที่สมบูรณ์ค่ะ ต้นก็งามค่ะพี่น้อง เบื้องข้างล่างจะจะเป็นดินห้อยแตกคือมีรอยแตก เพราะว่า หัวของมันสำปะหลังมันจะเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นนะคะพี่น้อง มันก็เลยจะมีการขยายแยกของดินออกมานะคะ อันนี้คือแสดงให้รู้ว่ามันสำปะหลังของเราเนี่ย เป็นมันที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ได้รับสารธาตุอาหาร เต็มที่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกแล้วใหม่ๆนะคะพี่น้อง เห็นน้ำค้างกำลังบ่ทันได้ตกจากใบเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นอากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศตอนเย็นๆนะคะ พาพี่น้องมาชมสวนไร่มันสำปะหลังจ้ะมื้อนี้ มาเอาความรู้ว่า ฉีดยามันสำปะหลังฉีดยังไงจะให้ได้ผลนะคะสำหรับยาฉีดวัชพืชมันก็จะมีสองชนิดค่ะ มันจะมีเอ่อยาไกลโฟเซตแล้วก็มียาเผาไหม้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ยาเผาไหม้จะบ่ได้ผลนะคะ ก็ต้องใส่ยาไกลโฟเซตนะคะพี่น้อง ไกลโฟเซตเนี่ยจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ฉีดพ่นในบริเวณที่อยู่ร่องกลางนะคะพี่น้อง ห้ามโดนในบริเวณที่โคนต้นของมันสำปะหลังนะคะ ถ้าโดนตรงโคนต้นของมันสำปะหลังเนี่ยมันจะเฮ็ดให้สารเคมีของเฮาโดนลำต้นมันจะเฮ็ดให้มันของเฮาเนี่ยจะบ่เจริญเติบโตนะคะ หญ้ามันก็จะเป็นเงาๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเวลาเฮาฉีดในระหว่างที่มันบ่ทันสูงมันจะเฮ็ดให้โดนมันของเฮาเฮ็ดให้มันของเฮาเอ่อตายได้ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฉีดยาวัชพืชเนี่ยเฮาก็ต้องให้มันเฮาของเฮาเนี่ยเจริญเติบโตก่อนนะคะ ก็จะประมาณสองเดือนถึงสามเดือนก็สามารถฉีดวัชพืชได้นะคะพี่น้อง อันนี้คือสภาพของหญ้าค่ะพี่น้อง หญ้าที่เฮาฉีดแล้วนะคะ มันก็ก็จะมีการยุบตัวนะคะ เวลาเราฉีด เวลาเราฉีดยายาฆ่าหญ้ามันก็จะเฮ็ดให้หญ้าตายแบบนี้นะคะพี่น้อง สำหรับวัชพืชเราก็สำคัญที่สุดค่ะพี่น้อง พอปลูกเสร็จแล้วก็ต้องฉีดยาคุมหญ้าอีกทีหนึ่งนะคะ พอประมาณอายุมันสำปะหลังได้ประมาณสองเดือน ต้นประมาณส่ำนี้นะคะพี่น้อง ให้ฉีดยาฆ่าวัชพืชอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันสำปะหลังเฮาเนี่ยฉีดยาคุม ยาคุมหญ้าจะได้อยู่ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนค่ะพี่น้อง มันจะคุมได้แค่ประมาณสูงสุดสามเดือนเท่านั้นนะคะ ตัวนั้นจะเป็นยาคุมหญ้านะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเอายายากำจัดวัชพืช คือฉีดตรงต้นของหญ้าเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นที่เราฉีดไปแล้วนะคะ อันนี้ฉีดไปประมาณสามวันละค่ะ หญ้าของเราก็จะเริ่มยุบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ได้มาแนะนำเอาความรู้ให้พี่ๆน้องๆนะคะ ก็ขอโทษผู้ที่สำหรับเอ่อได้มีความรู้มากกว่าเรานะคะ ผู้ที่เพิ่นอาจจะมีความรู้ชัดเจนกว่านี้นะคะ ทางเราก็ขออภัยด้วยในทางที่แนะนำอาจจะบ่ตรงประเด็นของบางท่านนะคะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็อาจจะมีความรู้ดีกว่าเรานะคะ คลิปหน้าก็จะได้พาพี่น้องมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีฉีดฮอร์โมนแล้วก็ใส่ปุ๋ย วิธีบำรุงรักษาทำยังไง หัวมันสำปะหลังของของเฮาจะได้ผลผลิตสูงนะคะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็ได้มาแนะนำเกี่ยวกับสารกำจัดวัชพืชนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลว่าช่วงไหนจะได้ฉีดยาวัชพืชเหมาะที่สุดค่ะพี่น้อง สามารถฉีดได้ทุกเวลาก็ขอให้แต่เพียงว่าให้ดินชุ่มนะคะ หลังจากฝนตกแล้วประมาณหนึ่งวันเนี่ยฉีดได้ดีที่สุดเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าสวนไร่มันสำปะหลังเฮาจะมีวัชพืชเยอะจังซี้มันจะเฮ็ดให้มันสำปะหลังของเฮาหัวบ่ใหญ่แล้วก็บ่เจริญเติบโตนะคะ เพราะว่ามันสำปะหลังเฮาเนี่ยจะโดนวัชพืชแย่งอาหารไปนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องกำจัดวัชพืชให้ได้ดีที่สุดนะคะ วิธีการฉีดยากำจัดวัชพืชนะคะพี่น้อง ให้เลือกเอาเวลาที่ดินชุ่มๆนะคะ เพราะว่าไกลโฟเซตเนี่ยมันจะเป็นสารดูดซึมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฉีดช่วงดินแห้งสารดูดซึมตัวนี้มันจะซึมบ่ลงใต้ผิวหนังคอเออมันจะบ่ลงใต้ผิวดินนะคะพี่น้อง สำหรับยาเผาไหม้เนี่ยก็จะมีชื่อสามัญอยู่ที่ยากรัมน็อกโซนนะคะพี่น้อง แต่ว่าไกลโฟเซตของเราเนี่ยก็จะเขาจะเรียกไกลโฟเซตเลยนะคะ ผู้ที่ทำเกี่ยวกับเกษตรกรเพิ่นจะรู้จักยาตัวนี้ดีนะคะ พี่น้องสามารถไปเลือกซื้อเอาตามร้านขายสารเอ่อกำจัดวัชพืชร้านขายพวกปุ๋ยพวกยานะคะ มันจะมีขายอยู่ตรงนั้นนะคะมันสำปะหลังแปลงนี้เราจะคุมยากำจัดวัชพืชได้ดีมากเลยค่ะพี่น้อง การดูแลเอาใจใส่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คลิปนี้ก็ขอโอกาสลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า